สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อจาก LINE Rangers คลิปแรกที่ผมลงไปนะครับ ก็คือ ผมได้เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้ เวลนะครับ Master 81นะครับ Super Master นะจาก Master ตอนแรกคลิปแรกเนี่ยเห็นเป็น Master ตอนนี้เป็น Super Master แล้วนะครับผมก็คือตอนจากคลิปแรกที่ผมได้ตัวนี้มานะ ตัวเอมิเลียเนี่ย คือบอกเลยว่าแบกทีมแบบ the แบกจะจัดแต่ผมบอกเลยนะครับ คือแบบผมมาเคลียร์ stage หลักนะฮะ เคลียร์มาถึงด่านเนี่ยนะครับ ยังไปต่อได้อีกนะ แต่ผมมาพักก่อนนะครับ มาพักที่ด่าน 400 ผมเคลียร์ตั้งแต่ด่าน 30 กว่านะครับ 30 40 มาถึงด่าน 400 นะฮะ อันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะไปได้อีกประมาณสัก 1-2 ด่านเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มจะตันแล้วนะครับ เริ่มจะไม่ไหวละ คือแบบโหดมากเอมิเลียตัวเดียวนะครับ แล้วตัวที่เหลือในทีมผมเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นลูกกระจอกนะฮะ เหมือนไปโดนแบบไปโดนแบบเหมือนไปรับ damage เกียร์ก็ไม่มีนะฮะ เห็นปะมีเอมิเลียมีเกียร์ตัวเดียวนะฮะ อ่ะนี่ก็ไม่มี แล้วก็มีอันเนี้ยเกียร์ก็ยังไม่ได้อัพนะครับ คือแบบ ในทีมผมแบบโอ้โห คือเอมิเลียคือ the แบกจริงนะ ใครที่เล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องหานะเอมิเลียนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่นี่แบบโอ้โหแบบโคตรดีนะครับ เป็น the แบกจริง ๆ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มต่อนะครับ ก็คือผมพอใจแล้วผมได้เอมิเลียแต่ผมอยากได้คู่หูของเขานะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครเลนนะฮะนี่ตัวละครหัวฟ้าตัวนี้นะครับ ผมอยากได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นคู่แพ็คคู่ไปนะครับ ก็ผมจะสุ่มอีก 2 รอบนะครับ ก็คือผมจะเอาการันตีตรงเนี้ยนะครับ มาลุ้นด้วยนะครับ ก็คือการันตีภารกิจตรงเนี้ยนะครับ อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้อะไรอ๋อ โอ้ยลายนี่เต็มเด้งเต็มไปหมดเลยนะฮะขออภัยด้วยนะครับ เสียงลายรบกวนนะฮะนี่นะครับจะเป็นนี่เลยครับ ตู้การันตีนะครับ สุ่ม 7 ครั้งนะครับ ก็จะ การันตีว่าจะสุ่มว่าเราจะได้ตัวไหนใน โคลาโบนะครับอ่ะก็ผมมีตั๋วอยู่ 30 นะครับ เดี๋ยวจัดตั๋วฟรี ถ้าตั๋วฟรีออกเลนมานะครับ เพชรที่เหลือผมจะเอาไปลงกับสมบัตินะฮะ ก็คืออุปกรณ์นั่นแหละนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ ลุย พอดีติดคุกกี้รันนะครับเรียกว่าสมบัติ ขอแค่ออกเลนนะครับ เลนต้องการเลนหัวฟ้าแค่นั้นเองนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ โอ้โห ลูกโป่ง ผมไม่ได้เปลี่ยนภาษา ไอคลิปแรกเราเปลี่ยนภาษานะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก จะออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บ มาไหมลูก กรรมการ แจกใบแดงนะฮะตายละโดนใบแดงซะเรานะฮะ ออกไหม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  โอ้โห ผู้แข็งแกร่งฮันนี่แม่แข็งแกร่งแล้วจ้า มาเถอะลูกมาเถอะเลนขอร้องออกเถอะ ตัวฟรีออกมาเล่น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 จะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นโอ้โหเทพประยุทธ์ เทพประยุทธ์ <laughs> จะโดนหรอวะไม่ได้โดนหรอก <coughs> ออกลูกออกมาเล่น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 เธอเล่นโอ้โห6 ครั้งมันไม่ออกเลยเหรอตัวในนั้นน่ะนะฮะไม่เล่นก็ได้เอาตัวในโคลาโบก็ได้ตัวอะไรก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะสงสัยต้องการที่จะใช้เพชรนะฮะลุยไปเลย เดี๋ยว ก่อนลุยนะฮะ สัก2ทีแล้วกัน และจังหวะค้างเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมเห็นจังหวะค้างเมื่อกี้ไหมมันค้างอย่างนั้นคือใช้ได้คือถูกเรามาถูกต้องนะครับถ้าค้างอย่างนั้นคือถูกต้องต้องแบบนั้นนะครับ ปุ๊บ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  มาตัวแรกเล่น ก็คือทหารเรือเมลี่ โอ้โหพี่โก โอ้ลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โหคืออะไร ต่อ ค้างอีกแล้วไม่เอาละค้างไม่เอานะฮะไม่เอาค้างแล้วนะครับ ค้างได้อะไรก็ไม่รู้ <gasps> ต่อลูกไปเลยเลนขอร้องเถอะมาเถอะนะฮะมาเถอะต้องการมาเถอะ มาเถอะนะขอร้องว่ามาเถอะ มาลูก เออมะนาวมีแล้ว บิดลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โห คีย์บอร์ดมาทำไมอัศวินหมากรุก โอเคเกลือนะฮะ โอเคเกลือนะครับเกลือ เกลือเกลือ โอเคเดี๋ยวก่อนเราไปเปิดเราไปดู point นี่ก่อนเนาะ point กบเนาะ มี110นะเปิดไปผมต้องการกบม่วงนะฮะ กบไม่ใช่กบม่วงดิ กบ hyper นะครับกบฟ้านะครับต้องการกบฟ้าขอเยอะๆนะกบฟ้า มาลูกกบฟ้าเออเหอะตายแล้วสวยขออีก ขอกบฟ้าเออ8ตายแล้ว8มาเต็มเลย โอเคนะครับก็ได้8กบฟ้ามาอันหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดไอ้นี่ดีกว่านะฮะ ผมต้องการไอ้นั่นน่ะขอเลนได้ไหมอ่ะอยากได้เลนอ่ะนะ ขอเลนแล้วจะไม่ขออะไรอีกแล้ว ขอเลนนะครับขอเลนเถอะ นะ เกมให้เถอะขอร้องจริงๆ ขอเลนนะ ขอเลนเถอะขอเลน อยากได้เลนหัวฟ้าคู่กับเอมิเลีย โอ้โหได้เอมิเลียอีกแล้วอยากได้เลน่าไม่อยากได้เอมิเลียแล้วโอ้โห โอ้เอมิเลีย2ตัวทุกคน โอ้โหเอมิเลีย2ตัวอยากได้เลน่าอยากได้เลน่าคือ โอเคนะครับงี้ก็งั้นก็ถือว่าได้เลนทำ2ทีมแล้วกันเลนนะฮะก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ